สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเข้าสู่รายการ Investor Club คลับของคนรักการลงทุนค่ะได้พบกับเราสองคนอีกเช่นเคยค่ะกับฟ้าค่ะ
แอนค่ะ และคลับนี้จะพานักลงทุนทุกท่านค่ะมาพบกับข้อมูลดีๆและมีประโยชน์ในการลงทุน และซึ่งข้อมูลดีๆที่ว่าเนี่ยก็จะได้มาจากไหนไม่ได้เลยนะคะ
อืม
นอกจากนักลงทุนตัวจริงเท่านั้น
นอกจาก
ที่จะสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาแชร์ความรู้ที่ได้มาจากการลงทุนจริงๆให้กับเรา
ค่ะแล้วก็ต้องบอกท่านผู้ชมอีกเช่นเคย
อืม ค่ะ
ว่าข้อมูลที่นักลงทุนแต่ละท่านนะคะได้นำมาแชร์ในรายการของเราเป็นวิธีการที่แต่ละท่านปรับใช้เข้ากับตัวเองแล้วค่ะดังนั้นขอให้ท่านผู้ชมมีวิจารณญาณในการรับชมแล้วก็นำไปปรับใช้เข้ากับตัวเองด้วยค่ะ
อืม ค่ะ เริ่มต้นเลยพี่ฟ้า ตอนนี้แอนมีคำถาม
ยังไงคะ
เริ่มแรกขอคำถาม
ค่ะ อ่ะ
ตอนนี้คำฮิตเลยที่นักลงทุนพูดกัน
ว่า อืม
แอนก็งงว่ามันคืออะไร System Trade
<laughs>
System Trade ระบบเทรด
อืมแล้ว
พี่ฟ้าเซียนพี่ฟ้ารู้
โอ้โหเซียนมากเลยค่ะไม่รู้ค่ะแต่ไม่เป็นไรค่ะเพราะว่าวันนี้เดี๋ยวมีคนที่เขารู้จริงๆเนี่ยเขาใช้ระบบ System Trade ในการลงทุนอยู่จะมาให้ความรู้ในรายการของเราค่ะ
จริงเหรอคะ ไปพบเลยได้ไหมคะ
อืม พบกับเขากันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็นั่งอยู่กับแขกรับเชิญคนพิเศษของเราแล้วล่ะค่ะแขกรับเชิญคนนี้คุ้นหน้าคุ้นตามาก
ค่ะ ค่ะพี่ตั้มนั่นเอง
พี่ตั้มนั่นเองพี่ตั้มคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อืม ครั้งที่แล้ว
ค่ะพี่ตั้มเคยมา
พี่ตั้มเคยมาครั้งหนึ่ง
ในเรื่องของ MACD
ใช่ วันนี้เราสงสัยมีคำศัพท์คำหนึ่งค่ะ
แล้ววันนี้
System Trade หรือว่าระบบเทรด มันคืออะไรคะพี่ตั้ม
ก็ System Trade นะครับ ก็มีความหมายตรงตัวของชื่อของมันเลย ก็คือคำว่า
ค่ะ
System System เนี่ยแปลว่าระบบ ส่วน Trade เนี่ย
อืม
อืม
แปลว่าการซื้อขาย System Trade ก็คือการซื้อขายอย่างมีระบบ นั่นพูดง่ายๆก็คือการที่เรามีจุดซื้อหรือว่าจุด
อืม
อืม
entry แล้วก็จุดขายจุด exit ที่ชัดเจนนะครับ เพื่อที่จะทำให้ เรามีวินัย
ดูยิ่งใหญ่มากแล้วอย่างนี้พี่ตั้มใช้มานานแค่ไหนแล้วคะ
ก็ส่วนตัวเพิ่งใช้มาประมาณช่วงครึ่งปีหลังนี่เองครับของปี 55 ครับ
อืม
ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า ตอนแรกที่มาเป็น full time trader เนี่ย
ค่ะ
ก็จุดประสงค์หนึ่งที่
อืม
ตั้งใจไว้ก็คืออยากจะมีเวลา อยากจะมี อิสระมากขึ้น แต่เมื่อเราออกมาเป็น full time trader เนี่ย
อืม
หลาย ๆ คนอาจจะรู้ แต่ไม่สามารถรู้สึกได้ว่าความกดดันมันจะขนาดไหน
อืม อืม
อื มอืม
ในส่วนของเมื่อ source of income ของเราเนี่ยเหลือแค่ช่องทางเดียว
อืม
อืม
การที่ ต้องมา เฝ้า TFEX
อืม
อืม
ดูราคาเปลี่ยนทุก ๆ วินาทีเนี่ย
อืม
มันเกิด แรงกดดันเยอะ และบางที
ค่ะ
bias ข้างในของเราเนี่ย
อืม
มันเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆ
ค่ะ
จนทำให้การวิเคราะห์ทางเทคนิคของเราเนี่ยผิดพลาด
อืม
แล้วอย่างนี้มันมีประโยชน์ยังไง ตอนนี้ยังไม่เข้าใจว่าเออแล้วมันคืออะไร มันมีประโยชน์ยังไงคะ
อืม
ก็ ในเมื่อ เรามีการวิเคราะห์ทางเทคนิคเป็นพื้นฐานอยู่แล้วเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนว่าการวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ยไม่ได้บอกว่าเราจะต้องกำไรทุกครั้ง
อืม
การวิเคราะห์ทางเทคนิคบางทีปุ๊บเราซื้อปุ๊บกำไรเราก็ happy อันนี้ไม่มีปัญหาเวลาคนเรากำไรเนี่ยคนเราก็ไม่มีปัญหา
อืม
แต่เวลาถ้าเกิด ผิดพลาดติดๆกันเนี่ยอาจจะเจอขาดทุนติดกันสัก4ครั้ง5ครั้งอย่างเงี้ยเนี่ย
อืม
ค่ะ
อืม
บางทีจิตวิทยาในการลงทุนเนี่ยมันเสียไปแล้ว
อืม
อืม
ซึ่งบางทีถ้าเกิดสัญญาณซื้อเกิดขึ้นครั้งต่อไป
อืม
เราเองเราไม่มีใจแล้วเรา บอกว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้น5ครั้งติดแล้วอะเราขอ skip ครั้งนึงได้ไหมแต่ถ้าเกิด
อืม
อืม
เราดวงซวยไป skip ในส่วนของ จุดซื้อที่มันเป็นเทรนด์ใหญ่จริงๆเนี่ย
อืม
ค่ะ
แทนที่ว่ามันจะ cover loss ที่เราพลาดไปทั้งหมดได้เนี่ย แล้วเราพลาดจุดนี้ไปเนี่ย เรายิ่ง fail จน หลาย ๆ คนที่เห็นมาก็ออกจากตลาดไปเยอะเหมือนกัน
อื
อ๋อ
ม
แล้วอย่างนี้พี่ตั้มช่วยเจาะลึกให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะว่า System Trade นี่มันทำงานยังไงอะคะอืม
System Trade นะครับ ขั้นตอนแรกเนี่ยเราเองเราก็ต้องมีพื้นฐานของ Technical Analysis มาก่อนว่า
อืม ค่ะ
อย่างเช่นพวก Indicator ต่างๆ เพราะว่าการใช้ System Trade ก็คือการนำพวก Indicator ต่างๆเนี่ย มาประยุกต์มาสร้างเงื่อนไข ในการ
อืม
อืม
เข้าซื้อเข้าขาย
ค่ะ
อืมเราสร้างยังไงคะเงื่อนไข
ก็ เดี๋ยวเราลองดูตัวอย่างกันเลยดีกว่านะครับก็
อืมค่ะ
ถ้าเกิดเพื่อนนักลงทุนใช้ e-finance เนี่ยเพื่อนนักลงทุนก็จะ
อืม
เข้าไปที่ปุ่มขวามือสุดของแถบ toolbar นะครับ เครื่องหมายบวกแล้วก็มีวงกลมเนี่ย เพื่อคลิกมาที่ simulate indicator
อืม
อืม
แล้วก็ ลองดูลองเลือกเอานะครับว่า เราอยากจะทดลองแบบไหน นี่เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันว่า อย่างภาพแรกเนี่ยเป็นภาพที่สัญญาณซื้อขายนำมาจากเส้น EMA 5 กับเส้น EMA 10 ตัดกัน
ค่ะ
โดยที่ eFinance ก็จะบอกเรามาชัดเจนว่าจุด B คือจุด buy จุด S คือจุด sell นะครับ
ค่ะ
อืม
ก็จะได้ภาพดังกล่าว
อืม
ครับ แล้วก็ เราอาจจะดูที่ในส่วนของ ค่าจาก MACD ว่า MACD ตัด Signal ขึ้นซื้อตัด Signal ลงขาย เราก็จะได้จุดซื้อจุดขาย
อืม อืม
อันสุดท้ายก็เป็นของ ADX นะครับ
ค่ะ
แต่ที่โชว์มาเนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าจะกำไรนะครับ แค่เป็นตัวอย่างให้ฟังว่า
อืม
วิธีการดูระบบง่ายๆเป็นยังไง
ค่ะ
อ๋อ
อ๋อก็ถือ
เราไปเอาระบบเออค่ะเราไปเอาระบบมาจากไหนอะคะอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็โดยส่วนตัวก็ ก๊อปครับ
ก๊อป
copy and develop ครับ
อ๋อ
อ๋อเราก๊อปจากไหนคะบอกได้ไหม
ครับ ได้ครับจริงๆ แหล่งข้อมูลที่ให้ศึกษาเนี่ยมีเยอะมากมายเลยนะครับ
ค่ะ
โดยผมแนะนำเป็นของ
อืม
ห้อง S2M Future ครับ
อืมเว็บไซต์ stock2morrow ของเรานั่นเอง
อืม ค่ะ
ในนั้นเนี่ยจะมีเป็นแหล่งข้อมูลแหล่งกระทู้
ค่ะ
ของ อย่างเช่นบุคคลเด่นๆก็มีคุณหมอจรวย
อืม
คุณหมอ
อืม
อืม
สวัสดี คุณกรกฎ พวกนี้ที่
อืม
เขาใช้ System Trade มาเป็นหลักอยู่แล้วและเขายินดีที่จะสอนแชร์ความ
ค่ะ
อ
รู้
อื
ืม
ครับผม
ม
แล้วก็มี ในส่วนของ คุณนพวาสนาครับ
อืมค่ะ
ค่ะ
ที่เขาจะเปิดคอร์ส ในส่วนของ Stock Tomorrow เร็วๆนี้ครับ
อื
ค่ะ
ม
และก็ได้ทราบแล้วว่าเป็นเครื่องมือที่ช่วยจัดการระบบในการซื้อขายใช่ไหมคะจัดการพอร์ตของเรา
ครับผม
ก็
อืม
มันมีประโยชน์อย่างนี้แล้วแล้วมันมีข้อเสียหรือเปล่าคะพี่ตั้ม
ข้อเสียของ System Trade นะครับ ข้อเสียของ System Trade นั้นจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อทางเราเนี่ยออกแบบระบบได้ไม่ดี
อืม
อืม
ซึ่งเดี๋ยวพี่ตั้มจะช่วยขยายความในเบรกหน้า
ใช่ครับ
ค่ะพบกันในเบรกหน้าค่ะ กลับมาสู่ช่วงที่2ของรายการค่ะพี่ตั้มช่วงนี้มีคำถามจากเบรกที่แล้วค่ะ
อืม
ครับผม
ค่ะที่พี่ตั้มเกริ่นเอาไว้คร่าวๆว่า System Trade เนี่ยมาช่วยในการหาจุดซื้อจุดขายของการลงทุนทีนี้สงสัยว่าระบบนี้น่ะเราคิดเองหรือว่าเราเอามาจากมีคนคิดให้หรือเปล่าคะ
โดยระบบเองเนี่ยมันมีได้ทั่วไปอยู่แล้วครับ เราสามารถเข้าไปหาข้อมูลได้ตามที่บอกไว้
อืม ค่ะ
อืม
ว่ามีข้อมูลได้เท่านี้ แต่เพียงแต่ว่าระบบที่คนคนหนึ่งใช้เนี่ย ถามว่าจะเหมาะกับ ผมหรือว่านักลงทุนท่านอื่นไหม ผมคิดว่าไม่เหมาะ
อืม
เพราะว่า จริตต่างกันบางระบบเองเนี่ยถูกดีไซน์มาเพื่อให้เป็นเล่นระยะยาว
ค่ะ
แต่ถ้าเกิด เป็นคนที่ชอบเล่นสั้นเทรดบ่อย
อืม
ถึงแม้ว่าระบบมันจะดี แต่เมื่อขัดกับจริตเนี่ยโอกาสที่เราจะแหกระบบเนี่ยมีเยอะ
อืม
ครับผม
แสดงว่าเราเป็นคนที่กำหนดเงื่อนไขทั้งหมดนี้เองใช่ไหมคะ
อืม
ใช่ครับ เพราะว่า สุดท้ายเนี่ยเมื่อเราเอาข้อมูลต่างๆเนี่ย มา test เอา indicator ต่างๆมา test ปุ๊บ
ค่ะ
อืม
เราก็จะรู้ว่า เราควรจะใช้ค่าอะไรกับ indicator อะไรกับสินค้าอะไรใน time frame ไหน
อืม ค่ะ
อืมแล้วอย่างนี้มันจะ
ครับ
test ยังไงคะพี่ตั้ม
วิธีการ test นะครับ
ค่ะ
วิธีการ test เนี่ยถ้า พี่น้องเพื่อนนักลงทุนเนี่ยใช้ e-finance เนี่ย
ค่ะ
ก็ต้อง test มือครับ
อ้าว
เพราะว่าดูจากจุดซื้อจุดขายแล้วก็มาจดเอาแล้วก็เพื่อหากำไรขาดทุนแต่โดยส่วนตัวมันจะมีโปรแกรมในตลาดมากมายอย่างเช่น
อืม
MetaStock AmiBroker Advanced Get ที่
ค่ะ
จะมีความสามารถในด้านของการ test ตัวนี้อยู่
อืม
อืม
ครับผมอย่างส่วนตัวของผมตอนนี้ใช้ AmiBroker นะครับ
ไม่ได้ประชาสัมพันธ์ไม่ได้โฆษณาอะไรทั้งนั้นค่ะ
ครับผมก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างให้ดูแล้วกันครับ
ค่ะ
ค่ะ
ไหนเอ่ยนี่
แป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ
โอ้โหดูซับซ้อนแค่เห็นภาพนิดหน่อยก็ซับซ้อนแล้วค่ะ
ครับ ดูอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่า สินค้าเนี่ยที่เราใช้คือ SET 50 Index Future เนี่ย โดยใช้ข้อมูลตั้งแต่ต้นปี 08 ถึงปัจจุบันเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ใช้สัญญาณซื้อขายจาก EMA 5 ตัด EMA 10 ใน Time Frame Day เนี่ย
ค่ะ
เงินลงทุนเริ่มต้นที่ 200,000 บาทเนี่ย
อืม
ระบบเนี่ย ถ้าเกิดเรารันระบบมาต่อเนื่องเนี่ย จากเงิน 200,000 เนี่ยของเราจะกลายเป็น 370,000
อืม
อืม
ครับผม แต่ถ้าเกิดเรามาดูตัวนี้ เพราะว่าอันนี้เป็นด้านของข้อดี
อืมค่ะ
อืม
เงินเพิ่มทุกคนก็happy แต่เราต้องมาดูด้านของเงินลดบ้าง
อ๋อ
เพราะว่าเราจะได้ทำใจรอรับไว้ก่อนแล้ว จาก drawdown ตัวนี้ครับ บอกว่าระบบเนี้ยให้ maximum drawdown เนี่ยที่ 39%
ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน 39%เพราะว่า
อืม
ถ้าเกิดเป็นในตลาดฟิวเจอร์ที่มีแรงเหวี่ยงเยอะเนี่ย
อืม
คิดว่าอยู่ที่ประมาณสัก 30 นิดหน่อย
อืม
อืม
น่าจะโอเค ครับผม
อืม
แต่ถามว่า ระบบ หนึ่งสามารถใช้ได้กับทุกสินค้าใช้ได้กับทุกช่วงเวลาเลยหรือเปล่า
ค่ะ
ตอบว่าไม่ได้นะครับ
อืม
เพราะว่า สังเกตระบบเนี้ยใช้ EMA 5 ตัด EMA 10 ผลตอบแทนตั้งแต่ถ้าเราเริ่มต้นปี
อืม
08 เนี่ย เราจะได้อยู่ที่ 370,000นะครับ แล้วก็ maximum drawdown ของเราอยู่ที่ 39%
อืม
อันนี้เป็นข้อมูลที่ค่อนข้าง bias เพราะว่าปี 2000 ต้นปี
อืม
2008 เนี่ยเป็นช่วงเทรนด์ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเทรนด์ขาลง
อืม
ค่ะ
อืม
ตอน Lehman Brothers แล้ว
อืม
ค่ะ
ก็เทรนด์ขาขึ้น ตอนที่ยุควิกฤตเศรษฐกิจมันจบแล้ว
อืม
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 ในขณะเดียวกัน ถ้าเกิดสมมุติว่าเราเริ่มต้น test ระบบ โดยใช้ ตั้งแต่กลางปี 06 เนี่ย จาก 370,000เนี่ยของเราเนี่ย จะเหลือเพียงแค่ 310,000
อืม
<laughs> โอ้ย
เพราะว่า
ต่างกันเลยนะคะ
ใช่ครับ ระบบ ที่ผมใช้โดยส่วนใหญ่จะเป็นการ follow ตามเทรนด์
อืม
อืม
แปลว่า เมื่อเจอ sideway แล้วเนี่ย ระบบจะให้ค่า false ค่อนข้างบ่อยกว่า ผลตอบแทนเป็นลบ สังเกตว่าจากเดิมเนี่ย ของเราเนี่ย ผลตอบแทน 370,000ถ้าเริ่มก่อนถึงจะเริ่มก่อน แต่ผลตอบแทนปัจจุบันน้อยกว่าอยู่ที่ 310,000แถม maximum drawdown เนี่ยจะเพิ่มจาก 41 เมื่อกี้มาเป็น 47
อืม
อืม
ครับผม ก็ เลย อยากจะบอกเพื่อนนักลงทุนว่าไม่มีระบบไหนที่work กับทุกสินค้าทุก time frame หรอกครับ
ค่ะ
อืมไม่ work ถ้าอย่างนี้เราก็ต้องคอยเช็คบ่อยๆหรือเปล่าคะ
อืม
ใช่ครับ ส่วนเวลาจะเช็คเนี่ยนะครับ อย่างเช่นยกตัวอย่าง ระบบ MACD ตัดศูนย์แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ครับ ถ้าเกิดเป็น MACD ตัดศูนย์เนี่ย ในตัวนี้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ปี 2008 ผลตอบแทนก็คือจาก
อืม
200,000 เนี่ยมาเป็น 702,000
อืมค่ะ
โดยเอา MACD ตัดศูนย์
อืม
เป็นสัญญาณถ้าตัดลงแล้วก็ขายตัดขึ้นแล้วก็ซื้อนะครับ
ค่ะ
อืม
ดอดาวเนี่ยของเราจะอยู่ที่ 33%
อืม
อืม
ครับผมทีนี้เนี่ย เวลาที่อันนี้เป็นผลการ test ด้วย AmiBroker
อืม
อืมค่ะ
ครับผม ก็จะมาบอกว่าค่าที่เราควรจะต้องดูหลักๆ คืออะไร
อืม
โอ้โหเยอะมากเลย
ค่ะ
ใน
ค่ะตรงไหนบ้างคะ
ครับ ใน stat เนี่ยค่าที่เราต้องดูหลักก็คือตรงของ annual return นะครับว่า
ค่ะ
อืม
ผลตอบแทนต่อปีเนี่ย ถ้าเราใช้ MACD เนี่ย ตัดศูนย์ขึ้น
อืม
ซื้อตัดศูนย์ลงขาย เริ่มต้น test ตั้งแต่ปี 2008 ใน time frame day เนี่ย
ค่ะ
เราจะได้ กำไรเนี่ยเฉลี่ย 30%ต่อปี
อืม
แต่อีกจุดหนึ่งที่เราต้องดูไม่แพ้กันก็คือตัวดอดาวนะครับ
อืมค่ะ
อืม
ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ 32%ต่อปี
อืม
ครับผมในตัวนี้เนี่ย
ค่ะ
เวลาถ้าเกิดเราจะสร้างระบบให้ ดูไม่หวือหวาไปเนี่ย
อืม
เราควรจะต้องวางเงินเนี่ยขั้นต่ำเนี่ย2เท่า ของ maximum drawdown
อื
ครับผม
อืมค่ะ
ม
โดยถ้าเกิดเป็น
แล้ว ค่ะ
TFEX เนี่ย ก็ต้องเป็น 2 เท่าของ maximum drawdown บวกกับ initial margin ของ Set 50 Futures ตอนนี้ก็อยู่ที่
อื
ค่ะ
38,000 ครับผม
ม โอ้โห
แล้วถ้า annual return หรือว่า drawdown ไม่ถูกใจเราเราจะต้องทำไงบ้างคะ
ถ้า ค่าที่ออกมาแย่เนี่ยนะครับ สมมุติเราก็ต้องมาดูว่าเราใช้ระบบอะไร สมมุติว่าเราใช้ EMA
ค่ะ
เราก็ดูว่า EMA ตัดกัน เราอาจจะหาค่าของ EMA ที่เหมาะสม โดยใช้
อืม
โปรแกรมต่างๆ ที่สามารถทำได้ อย่างเช่น
อืม
AmiBroker MetaStock หรือว่า
อืม
Advanced Get เพื่อหาค่า Optimize
อืม
ของ
อืม
ค่านั้นๆ บางที
อืม
ช่วงเวลานี้ที่เรา test ไปค่า EMA ที่ออกมาอาจจะเป็นค่า 5 ตัด 10 ครับผม
อ๋อค่ะ
อืม
อืม
ค่ะ ก็คือเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนเงื่อนไขบางอย่าง
ใช่ครับผม
ที่ค่ะ
แต่เมื่อเราตัดสินใจที่จะ run ระบบแล้ว หมายความว่าข้อมูลที่เรานำไป test ย้อนหลังเนี่ย
อืม
ต้องมีปริมาณพอสมควร ถ้าเป็นื
อ มอืม
ใช้ time frame day เนี่ย ข้อมูลเนี่ยควรจะประมาณ 10 ปีขึ้นไปนะครับเพราะว่า
อืม
ในช่วง 10 ปีก็จะมีcycle ขึ้นลง ชัดเจน ถ้าเกิดเป็นข้อมูลที่ต่ำกว่า day เนี่ย ก็น่าจะเป็น 5 ปีขั้นต่ำ
ค่ะ
ที่เอามา test ตัวนี้ครับผม
ค่ะ
อือหือ
ไม่งั้นเนี่ย ถ้าเรามา test ในช่วงที่มันมีเทรนด์อย่างเดียวเนี่ย โดยใช้เครื่องมือ System Trade ที่เราอาศัยจับ trend following เนี่ย
อืม
ก็จะผลตอบแทนเป็นบวกแน่นอน แต่ถ้าเกิด
อืม
trend following เนี่ยไปเจอช่วง sideway
ค่ะ
อืม
อย่างที่บอกไป ผลตอบแทนที่ได้เนี่ยอาจจะไม่ใช่บวกก็ได้
อืม
ครับผม
ค่ะก็พอเห็นภาพคร่าวๆเกี่ยวกับการ test ระบบแล้วใช่ไหมคะ
อืมเห็นแล้วจริงๆเห็นทั้งข้อดีข้อควรระวัง
ค่ะ เริ่มอยากลงทุนแล้วอะ
จริงๆใช่ไหม
ทำยังไง
ติดตามช่วงหน้าเดี๋ยวพี่ตั้มจะมาแนะนำเราค่ะ อืมตื่นเต้นมากๆเลยรู้ทั้งข้อดีข้อควรระวังแล้ว
ค่ะ อยากลงทุน
มือใหม่เริ่มต้นยังไงคะพี่ตั้ม
ก็มือใหม่นะครับ แนะนำว่าถ้าอยากจะมาใช้ System Trade เนี่ยควรจะฝึก Technical Analysis ให้ชัดเจนก่อน
อืม
ค่ะ
ให้มีแนวทางของตัวเองว่า
อืม
ตัวเองชอบเล่นสั้นเล่นกลางเล่นยาว
อืม
เครื่องมือตัวไหนที่ตัวเองชอบเหมาะกับตัวเอง ครับบางคนอาจจะชอบ MACD บางคนอาจจะชอบ High Low Band อะไรเงี้ยก็จะต้องต่างกันไป
อืม
เมื่อเรา หา indicator ที่เหมาะกับเรา หา time frame ที่เหมาะกับเราได้แล้วเนี่ย การสร้างระบบไม่ยากครับผม
อื
อื
ม
มแล้ว
เริ่มจากศึกษาเทคนิคอล
ใช่ต่อไปใช้เงินเท่าไหร่ดีคะ
ใช่
ครับ จริงๆใช้ มีคำถามหลายคำถามมากนะครับ ว่าเล่นหุ้นควรใช้เงินเท่าไหร่
ค่ะ
ค่ะ
นี่ผมอยากจะแนะนำว่าคำถามนี้ควรจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดนะครับ
อืม
เพราะว่า ใช้เงินเท่าไหร่เนี่ยมันไม่เกี่ยว เพราะว่าผลตอบแทนที่ได้เนี่ย
อืม
มันเราควรคิดเป็นเปอร์เซ็นต์มากกว่า
อืม
ถามว่าถ้าเกิดจากเงิน100,000เล่น100,000แต่ทำกำไรได้50,000
อืม
กับเล่นล้านหนึ่งทำกำไรได้50,000 คนที่เล่น100,000ได้50,000ก็ต้องเก่งกว่าครับ
อืม อืม
เข้าใจแล้วอย่างนี้เราเชื่อมั่นในระบบได้ไหมคะถ้าเราลงทุนไปแล้วอะค่ะ
ครับผม ด้วยตัวของระบบเอง
อืม
ก่อนที่เราจะนำมา run ได้ แบบ Official นะครับ
อืมค่ะ
เราต้อง test มาอย่างชัดเจนว่า
ค่ะ
ข้อมูลเรา มีระยะเวลาที่เพียงพอ indicator ของเรามีความเหมาะสมกับตัวของสินค้านั้น
อืม
อืม
ๆครับผม ผลตอบแทนที่เราคาดหวัง maximum drawdown ว่าเราจะ
ค่ะ
เจ๊งได้ถึงระดับนี้ครับผม
อืม
เมื่อเรา test มาได้ ระยะเวลาพอสมควรแล้วก็ทำตามข้อที่บอกมาแล้วเนี่ย เราเองเราควรจะต้องเชื่อมั่นในระบบนะครับ แต่
อืม
อืม
ไม่ใช่ว่าเราจะต้องเชื่อตลอดไป
ค่ะ
มันมีเหมือนกันระบบที่ดีในช่วงเวลาหนึ่งแต่อีกช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยมันให้ผลตอบแทนเป็นลบ
อืม
อืม
โดยเฉพาะว่าถ้าเกิดระบบไหนเองเนี่ย เกิด maximum drawdown เนี่ยเกิน 2 เท่าของที่เราเซตไว้เนี่ยระบบนั้นเนี่ยถือว่าไม่ประสบความสำเร็จแล้ว เราควรต้องหยุด แล้วก็ มาหาดูว่ามันผิดพลาดที่ตรงไหน หรือว่าเราจะเปลี่ยนไปใช้ระบบที่เกิดจากสัญญาณอื่น ๆ อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อื ม
อืม ก็พอเชื่อได้ด้วยตัวเองและก็ต้องหมั่นตรวจสอบด้วย
อ๋อ
ใช่ครับผม
อืม
แล้วนอกจากนั้นมีคำแนะนำอื่นอีกไหมคะ
คำแนะนำอื่น ๆนะครับ จะบอกว่า อยากให้พี่ๆน้องๆเนี่ย หันมาสนใจการลงทุนด้วยระบบมากขึ้น
อืมค่ะ
เพราะว่า มันจะลดความเครียดในการซื้อขายได้ หมายความว่า เรามีจุดซื้อจุดขายที่ชัดเจนนะครับ
อ๋อค่ะ
เราแค่ทำตามเป็น robot ไป
อืม
แล้วก็
เหมาะเลยเหมาะกับมนุษย์เงินเดือน
ใช่ครับเหมาะกับมนุษย์เงินเดือนนะครับ เพราะว่า ในกรณีที่เรา มีเงินทุนไหลเข้ามาหลายทางเนี่ย จะดีกว่าการที่ เป็น full time trader อันนี้เป็นข้อที่ต่างกัน
อืม
ข้อดีคือ
อืม
มีเงินมนุษย์เงินเดือนจะมีเงินไหลเข้ามาหลายทาง
ค่ะ
ครับผม
อืม
แต่เพียงแต่ว่าต้องบริหารให้เป็นเท่านั้น
อืม
ครับผม
ซึ่งวันนี้ก็ได้คำแนะนำในการเริ่มต้นแล้วก็ การบริหาร
อืม
คร่าวๆค่ะสำหรับวันนี้ก็
เราจะก้าวต่อไปแล้วค่ะ รู้อืมค่ะ
ครบถ้วนสำหรับ System Trade ค่ะก็ขอขอบคุณพี่ตั้มมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะยังไงต้องกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าแล้วค่ะ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับผม System Trade เนี่ยนะครับมันก็จะ เป็น เหมือนกับวิชาวิชาหนึ่งนะครับที่สอนเกี่ยวกับการทำเครื่องผลิตเงิน เครื่องผลิตเงินเนี่ยมัน ทำยังไงถึงผลิตเงินออกมาได้ ก็เครื่องผลิตเงินที่เราพูดถึงนี้ก็คือมันจะทำสิ่งที่ทำซ้ำๆนะครับ ที่ทำแล้วได้เงิน เช่นการซื้อหุ้น แบบในแนวเทคนิคเนี่ยแบบเดิมซ้ำๆกัน แล้วก็ทำให้มันเป็นอยู่ใน เรียกอะไรรูปธรรมทำให้มันเป็นรูปธรรมซะ ทำการซื้อขายหุ้นให้เราเนี่ย แบบเดิมๆซ้ำๆกันเรื่อยแต่ว่าทำแล้วมันได้เงิน ซึ่งตรงนี้เราจะใช้คนหรือว่าใช้คอมพิวเตอร์ทำก็ได้นะครับ เครื่องผลิตเงินที่ เป็นคอมพิวเตอร์ 100% เนี่ย ในต่างประเทศเนี่ยมีมานานแล้วมีมาหลายปีมากแล้วแต่ว่าของไทยเนี่ยเพิ่งจะมีประมาณสักปีที่แล้วเท่านั้นเอง ก่อนหน้านั้นเนี่ยมันก็ยังเป็นแบบกึ่งอัตโนมัติอยู่ ยังจะต้องใช้ คนในการเคาะให้อยู่นะครับ ทีนี้พอใช้คนเคาะมันก็จะมีผลอะไรบ้าง มันก็จะมีผลเกี่ยวกับในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของใจ เช่นระบบบอกให้ขายแล้วอย่าบอกให้คัดล็อตเราไม่อยากคัดเราไม่อยากจะขาดทุน ตรงเนี้ยมันก็ทำให้ผลกำไรในระยะยาวของเราเนี่ยมัน ไม่ค่อยคงที่ อาจจะไม่ดีเท่าที่ควรด้วยนะครับ ในระบบเทรดของหุ้น ฟิวเจอร์หรือว่าออปชันเนี่ยหัวใจสำคัญของมันก็คือ หลักการของ Money Management การมี Money Management ที่ดีจะทำให้ ระบบเนี่ยสามารถทำกำไรได้อย่าง ดีในระยะยาวนะครับก็ค่อนข้างที่จะสม่ำเสมอขึ้นอยู่กับ Money Management ของแต่ละคน Money Management ที่ดีก็จะทำให้เรา เสี่ยงลดลงด้วย แต่ว่าผลตอบแทนเราอาจจะเท่าเดิมหรือว่าเพิ่มขึ้น ดีนะ ก็ถ้าหากว่าอยากจะเริ่มต้นเนี่ยนะครับ จะต้องทำยังไงหนึ่งก็ต้องไปเตรียมใจมาก่อน ว่าจะต้องทำตามระบบอย่างเคร่งครัด การพลาดสัญญาณในสัญญาณหนึ่งไปเนี่ย อาจจะทำให้กำไรในระยะยาวของเราเนี่ยผิดเพี้ยนไป นะครับทำให้ผลกำไรในระยะยาวของเราเนี่ยมันไม่ work แล้วมันไม่ค่อยดี อย่างที่สองก็คือจะต้องไปศึกษารูปแบบของ ระบบที่มันทำกำไรได้จริงๆ คุณจะต้องมีการวิเคราะห์ มีการดูก่อนว่า แบบไหนเนี่ยการเทรดแบบไหนที่มันทำเงินให้เราได้ อย่างสม่ำเสมอ อาจจะไม่ได้ตลอดนะครับ แต่ว่า ระยะยาวแล้วยังไงมันก็ได้นะครับ ส่วนสุดท้ายเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดคือคุณต้องมีศรัทธาในตัวมันนะครับ คุณต้องเชื่ออย่างสนิทใจเลยว่า สิ่งที่คุณใช้เนี่ยมันทำ เงินให้คุณได้จริงๆเพราะถ้าเกิดว่าขาดสิ่งสุดท้ายไป คุณก็จะไม่ยอมทำตามระบบ แล้ววันนั้นคุณก็จะไม่ใช่ Systematic Trader ก็ขอให้ทุกคนโชคดีกับการที่จะเป็น Systematic Trader ทุกคนนะครับ ขอบคุณมากครับผม